มื้อนั่นล่ะ ฟ้าวมา บ่ฮู้บ่ว่าคึดฮอด เออ อยากเห็นโตจริง ฮะ อ้าย บักใดมัน โอ้ย คือโทรมาได้จังหวะแท้ โอ้ยหนอ คึดฮอดแล้วเนาะ เป็นหยังสิบ่คึดฮอด โอ้ย คนบ่ได้พ้อกันดน เออ คึดฮอดคือเก่า โอ้ย เป็นจั่งใดทางพุ้น สบายดีอยู่บ่ โอ้ย ข้อยก็คึดฮอดเจ้าคือเก่าล่ะ 10 ปี 20 ปีก็ยังคึดคือเก่า
ป้า ป้า ป้า
อิหยังล่ะบักอันนี้
เมียข่อยไปไส
กูสิไปฮู้นำเมียมึงบ่ มึงสิมาเว้าอีหยังอยู่นี่ กูคุยโทรศัพท์อยู่ ไป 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 เขาสิว่าผู้บ่าวกูอีกบักอันนี้ เออ บ่แม่น บ่แม่น บักน้องเขย บ่แม่นผู้บ่าวอ้าย เออ เออ ข้อยก็คึดเห็นอดีตแต่กี้อยู่ดอก ข้อยก็คึดพ้อเจ้าตลอดเวลานั่นล่ะ เออ
เอาหญ้าให้ควายแล้วบ่
เอาบักภาคนี่
เอ้า
มาย่างหยังนำกู มึงฮู้บ่ว่ากูคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าวเก่ากูอยู่ ไป เอ้า ห่วย เขาสิว่ามึงเป็นผู้บ่าวกูอีกล่ะ โอ้ บ่แม่นอ้าย บ่แม่น บ่แม่น จักผู้ใดดอก มาหาอันว่าอันบ่ได้อัน เอาหญ้าให้งัวให้ควาย จะแม่นเนาะ ขัดจังหวะหาแฮง โอ้ย โดนๆ โทรมาเทื่อเนาะ โอ้ย หนอ
เอาสิคุยกันฮู้เรื่องอยู่บ่นี่
โอ้ย บักปอบมึง มึงฮู้บ่ว่ากูคุยโทรศัพท์อยู่ สิไปทางไหนก็ฟ้าวไป
เอาสิฮู้บ่ว่าไปทางไหน
โอ้ เบิดมื้อเบิดเว็น มึงสิมาอิหยังกับกูแท้ กูสิคุยโทรศัพท์ หนี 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 เออ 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 อ้าย คุยต่อ คุยต่อ อะไรหนีเหรอ น้องเขย น้องเขย เนาะ ข้อยก็คึดอยู่ใด ข้อยก็ โอ้ย อยากพ้อหน้าอยู่ใดล่ะ มื้อใดว่างๆ ก็นัดกันเนาะเฮาเนาะ เออ นั่นละ
ผู้บ่าวอีหยังสิเสียงเฒ่าวะแท้
โอ้ย บักปอบมึง สิหนีไปทางไหนก็ฟ้าวหนีเด้อ ห่วย เมียมึงอยู่ไสมึงก็ฟ้าวหนีไป ห่วย โอ้ย ยังว่าเนาะอ้าย ไล่หนีก็บ่หนี บักน้องเขยซั่วๆ นี่ก็ได้ ขัดจังหวะอีหลี โอ้ย เนาะ ขัดจังหวะแฮง
จับหม่องใหม่ไปอีก
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิย้ายหม่องใหม่ก่อน บักห่านี่มากวนจังหวะอีหลี ขัดแฮง ได้หม่องใหม่ละอ้าย เออ บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว บ่มีคนมาขัดจังหวะเฮาดอก จะเป็นข้อยอยากพ้อเจ้าเด้ เออ นัดมื้อเด้อ นัดมื้อ ทำไมก็คึดฮอดแฮง ข้อยอยากเห็นหน้าแหม เออ
ตามมากี่บัน เล่นกับไผบ่เล่นป้า เอาขี้ไปให้มันกำเบิ่งป้านี่ มันสิออนซอนดิบกระป้านี่
เออ มื้อใดว่างก็โทรมาเด้อ ข้อยก็สิอันเตรียมตรงเตรียมโต ตัดทรงตัดสูท หาซื้อสูทงามๆ เออ มื้อใดก็มื้อนั่นล่ะ ฟ้าวมา บ่ฮู้บ่ว่าคิดฮอด เออ อยากเห็นโตจริง อ้าย บักใดมันสั่งให้เอาขี้มาไว้ให้กู อ้าย มีบักเดียวนี่ล่ะ อ้าย โอ๊ย บักพากมึง